วันนี้ขอนำเสนอเรื่อง มาตรฐานการเดท คุณเคยเห็นฝรั่งเขาเดทกันไหม แล้วเราก็จะงงๆนะก็คือที่ผมเคยบอกไปว่า มันมีขั้นตอนการเดทเนี่ยมันก็ไม่มี หลักการอะไรมากมายหรอกแต่ว่าการเดทการเป็นแฟนกันเนี่ยก็คือการศึกษากัน การได้ไปพูดกัน ว่าเขาเป็นยังไงเราเป็นยังไง แต่ส่วนใหญ่อะก็คือไปศึกษากันว่า แต่ละฝ่ายมีมูลค่ามากแค่ไหนบ้านรวยแค่ไหนการงานเป็นยังไงแล้วคุณจะงงเรื่องการเดทของฝรั่งเขาก็คือว่าที่ผมบอกไปก็คือ ฝรั่งมันเดทกันเนี่ย ไม่จำเป็นต้องชอบกันเลยนะไม่จำเป็นต้องรักกัน มันค่อนข้างเข้าใจยากนะก็คือ ถ้าเราเป็นคนไทยใช่ไหม ขอผู้หญิงไปเที่ยวเนี่ย ผู้หญิงต้องชอบแล้ว ถึงยอมไปถูกป่ะอันเนี้ยการเดทของคนไทยแต่ของฝรั่งเนี่ยการเดทเนี่ยคือเขาจะไม่ปฏิเสธคนที่ขอเดทก็คือว่า ไปเลี้ยงข้าวไปคุยกันยังไม่มีอะไรกันแม้กระทั่งนะบางคนมีแฟนแล้วนะ วันนี้ฉันมีเดท เชื่อไหมแฟนมันยังไม่ว่าอะไรเลยก็คือว่า คือแฟนก็แฟนนะมันไม่ใช่ผัวไม่ใช่สามีไม่ใช่เมียใช่ไหมไม่ใช่ภรรยาในระหว่างนั้นนะก็คือ อาจจะสานสัมพันธ์กับอีกคนหนึ่งอยู่อาจจะเป็นคู่รักกันแล้วนอนกันแล้วก็มีนะก็คือ แต่มีคนที่สนใจตัวเขาเนี่ยเขาก็จะเปิดโอกาสรับเลยก็คือว่าคือไม่ต้องแบบว่า ขี้เหร่มากอ่ะพอไปวัดไปวาได้เนี่ยเขาก็พร้อมที่จะเปิดโอกาสให้อีกคนหนึ่งเนี่ย ไปเดทด้วยได้การเดทของฝรั่งเนี่ยก็คือว่าเดทแรกเนี่ยก็คือมันจะมี3เดทที่ผมมันเป็นกฎของ แคลรี่แบชชอนะแคลรี่แบชชอนี่ก็คือ Sex and the City เขาตั้งข้อกำหนด3เดทไว้ จะเป็นซีรีส์นะ ซีรีส์ยุคปี 90 นะที่ผมบอกไปก็คือ ไม่จำเป็น ต่อให้คุณมีแฟนมีคู่รักอยู่บ้านเดียวกันการที่คุณไปเดทกับใครเนี่ย ไม่ได้หมายความว่าคุณจะตอบรับเขาเป็นคู่รักทุกคนน่ะมีโอกาสที่จะ สานสัมพันธ์กับคนอื่น แน่นอนน่ะถ้าผู้หญิงยอมไปเดทกับใครโดยที่ตัวเองมีคู่รักแล้วมีแฟนแล้ว แต่ยังไม่แต่งงานนะ หมายความว่าคนนั้นน่ะเขามองเห็นศักยภาพก็คือว่าอาจจะรวยกว่าแฟนเขาตัวปัจจุบัน หรืออาจจะเป็นคนที่แบบมีมูลค่ามากๆเขาก็ยอมไปเดทถูกไหม เขาไม่ใช่คนไทยที่แบบว่ามันก็ไม่ใช่คนไทยอย่างเดียวนะเขาไม่ใช่คนไทยแบบว่าเฮ้ยมีแฟนแล้วอะไรเงี้ยก็คือมีเซ็กกันอยู่คือมีแฟนที่แบบว่าคบกันอยู่เงี้ยแล้วตัวเองอ่ะ ถ้าเป็นคนไทยก็คือมีแฟนแล้วนะห้ามนอกใจห้ามนอกใจ ก็คือมันก็คนเข้าใจยากนะการนอกใจคืออะไรในเมื่อคุณเนี่ย ยังไม่ได้แต่งงานถูกไหม ถ้าเป็นคนไทยเนี่ย คุณมีแฟนแล้วเนี่ยคุณห้ามไปเดทกับใคร ต่อให้แฟนคุณอ่ะแม่งห่วยแตกแค่ไหนจนกรอบห่วยแตก นักเลง อะไรก็ได้แล้วแต่เนี่ย ถ้าคุณ เกี่ยวก้อยบอกว่าเราจะเป็นแฟนกันเนี่ยมีผู้ชายคนใหม่เข้ามาขอเดทเนี่ย คนไทยก็จะบอกว่าฉันมีแฟนแล้วฉันสานสัมพันธ์กับคนนี้อยู่ ทั้งที่แฟนตัวเองก็ไม่ได้เรื่องนี่นะ คือคนไทยเหมือนว่าการที่ โอเคเป็นคู่รักกันเนี่ย เป็นแฟนกันเนี่ยก็คือเหมือนห้ามมีใครนะอะไรเงี้ยก็เข้ากับว่าต่อให้มีคนที่ดีๆเข้ามาเนี่ยผู้หญิงก็ต้องปฏิเสธไปว่าฉันมีแฟนแล้วจะไม่ไปกับคุณทั้งที่ คนที่เข้ามาใหม่เนี่ย ไม่โคตรดีดีกว่าแฟนตัวเองเยอะมากดูภายนอกก็ดีกว่าต่อให้ไม่ดูไม่ดีกว่าเนี่ย ก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะดีกว่าคือไม่เปิดโอกาสอะไรให้กับอีกคนใหม่เลยถูกปะ ก็คือ คนไทยจะเป็นอย่างนี้แต่ฝรั่งไม่ใช่ฝรั่งก็คือการขอเดทเนี่ย แม้กระทั่งเอ็มมีแฟนเนี่ยมีคนคุยอยู่เนี่ย ก็ไปเดทกับคนนี้เพราะว่าจะได้รู้ว่าคนเนี้ยเขามีอะไรในใจเขามี ทำอาชีพอะไรมีมูลค่ามากแค่ไหนก็คือมีการคัดเลือกชนิดหนึ่งอะการเดทของฝรั่งก็มี3เดทใช่ไหมก็คือว่า เดทแรกอาจจะคุยกันเล็กน้อยก็คือว่าเดทเด็กผมเรียกว่าเดทกินไอติม เดทกินไอติมก็คือ cup coffee มุดเจอกันที่ทำงานเจอกันที่ข้างทางเขาเรียกว่า day off เป็นพวกกลางวันอะไรเงี้ยก็คืออาจจะเจอกันมาสักพักหนึ่ง ก็รู้จักกันนิดๆหน่อยๆก็คือ safe safe ปลอดภัยก็คือไปกินกาแฟด้วยกันคุยเรื่องไร้สาระไปเรื่อย นั่นคือเดทแรกใช่ไหมเดทที่สองก็คือปั่นเป็ด <laughs> อันนี้ผมคนไทยเลยปั่นเป็ดแดนเนรมิต ก็คือก็จะไปเที่ยว เหมือนออกแนวปิกนิกกลางวันก็คือว่า อาจจะมีคนติดสอยห้อยตามไปนิดหน่อยได้ไปทำแบบว่าไปปิกนิกกลางวันกันก็คือ ไปใช้เวลาร่วมกันในวันหยุดทั้งวัน ส่วนถ้าโอเคผ่านเดทแรกผ่านกินไอติมผ่านก็ขอบอกว่าเราจะเจอกันอีกรอบหนึ่งก็คือว่า ตอนนี้ก็ไปเดทกลางวันเดทกลางวันก็คือ ใช้เวลาร่วมกันทั้งวัน อันเนี้ยเราก็จะ คือเดทแรกกินกาแฟเนี่ยมันทำอะไรมากไม่ได้พูดกันนิดหน่อย ครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่ง เดทที่สองก็คือไปทั้งวันเช้าเย็นกลับก็คือเจอกันทั้งวันตอนนี้ก็คือจะสร้างความประทับใจได้ก็ได้เปิดโอกาสให้คนเนี้ย เขามีมูลค่าอะไรเนี่ยให้เขาแสดงออกมาแต่ส่วนใหญ่มูลค่าที่แสดงออกมาก็คือ มันจะเป็นมูลค่าที่มองไม่เห็น ก็คืออารมณ์ ความสัมพันธ์การพูดจา การเนี้ยถ้าผ่านก็คือ แต่ถ้ามูลค่าจริงๆที่มันมีนะคือเป็นคนรวยหรือเปล่านะหล่อหรือเปล่านี่เห็นกันอยู่ใช่ไหมมันผ่านตั้งแต่เดทแรกได้กินกาแฟแล้ว เดทสองเนี่ยผ่านก็คือว่าเราจะต้องแซงความสัมพันธ์ที่มันใกล้ชิดมากขึ้น ก็คือคุยกันออกรถก็คือว่าใช้เวลาร่วมกันทั้งวันกลางวัน และเดทที่3ก็คือว่าดินเนอร์ ดินเนอร์เนี่ยเข้าใจตรงกันก็คือว่าถ้ายอมเป็นดินเนอร์เนี่ย มันก็เป็นการลงทุนมากๆก็คือต้องจองร้านอาหารใช่ไหมเสื้อผ้าหน้าผมต้องแต่งตัวใช่ไหม ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย แน่นอนนะต้องไปรับผู้หญิง ไปดินเนอร์ดินเนอร์นี่เราเข้าใจตรงกันได้ถ้าดินเนอร์เนี่ย กินข้าวด้วยกันเนี่ยถ้าผ่านตรงนี้ได้เนี่ยวันนั้นก็คือว่าจบด้วยกันที่ห้องนอน แต่ส่วนใหญ่ก็คือว่ามันที่ผมบอกก็แซวกันนะ แคลรี่แบชชอบอก3เดทก็คือ1อาทิตย์เนี่ยไอเราก็1อาทิตย์ของมันก็คือแบบ7วันใช่ไหม หรือ14วันก็คือค่อมอาทิตย์อะไรเงี้ย แต่ความเป็นจริงแล้วในหนังเนี่ยก็คือว่า3วัน <laughs> ศุกร์เสาร์อาทิตย์ ก็คือจบที่เตียงนอนตอนเช้าก็ ตื่นมาพร้อมกันตอนเช้านะก็คือไป อาบน้ำแต่งตัวไปทำงาน ต้องรีบกลับบ้านแต่เช้าอะไรเงี้ย อันนี้คือเดทของฝรั่งแล้วจังหวะนั้นน่ะที่เขาเดทกันอีกคนนึงอ่ะมันอาจจะค่อมกับอีกคนนึงก็ได้นะไม่ผิดกฎเลยนะก็คือว่า มันไม่มีข้อห้ามว่าถ้าคุณเห็นผู้ชายคนนี้ดีผู้หญิงคนนี้ดีเนี่ย เขาเปิดโอกาสให้หมดแม้กระทั่งตัวเองมีแฟนแล้วนะ แล้วเขาก็ไม่ปิดบังเลยนะว่า อย่างคนไทยเห็นไหมแชทคนคุยเนี่ย ผู้หญิงเนี่ยหวงมือถือมากเพราะว่าเขามีคนคุยอยู่ แม้กระทั่งผู้ชายที่ป๊อปเนี่ย ก็ไม่ยอมให้ผู้หญิงอะ เห็นมือถือว่าคุยกับใครอยู่ถูกป่ะแต่ของฝรั่งเนี่ยเขาไม่ว่ากันเลยนะ คือไม่ว่ากันหมายความว่าเขารู้อยู่แก่ใจว่าทุกคนอะ มีคนเดทด้วยอะ หลายคน การที่เขาไม่ค้นมือถือเพราะเขาบอกเขารู้แก่ใจว่า ไม่ใช่เขาคนเดียว แต่ถ้าเมืองไทยเนี่ยจะเป็นแนวว่า มึงต้องมีกูคนเดียว กูเปิดมือถือมึงเมื่อไหร่เนี่ยมึงมีคนอื่นเนี่ย กูไม่ต่อกับมึงกูทั้งที่ยังไม่รักกันนะยังแค่เดทแค่1 2 3นะ มันจะมีระหว่างที่ช่วงเดทของคนไทยเนี่ย ยังเดทยังไม่ถึงนอนกันเลยนะเริ่มห่วงกันละ เริ่มแบบเป็นเจ้าเข้าเจ้าของกันละอันนี้ไม่ได้นะ เดทของฝรั่งก็คือว่าเขาเข้าใจตรงกันเลยว่าทุกคนมีคู่เดทมากมากกว่าหนึ่งคน การที่ไม่ลื้อมือถือ หรือไม่สนใจมือถือว่า มันจะมีอะไรในนั้นเนี่ย ก็เพราะเขาเข้าใจว่ามันต้องมีมากกว่าหนึ่ง หรืออาจจะ3 4 5แต่ของคนไทยคือการที่อยากจะดูมือถือของอีกฝั่งตรงข้ามเนี่ย แค่อยากรู้ว่ามีตัวเองคนเดียวหรือเปล่ามันซึ่งข้าง ตรงข้ามกันนะก็คืออีกคนนึงอ่ะอยากรู้ให้รู้ว่ามีเขาคนเดียว มีกูคนเดียวพูดแบบหยาบเลย ส่วนของฝรั่งก็คือที่ไม่ลื้อเนี่ย ก็เพราะว่า มันต้องมีมากกว่าหนึ่งแน่นอนนี่ <laughs> แต่เขาอ่ะเป็นตัวเลือกหรือเปล่า แน่นอนของฝรั่งเนี่ยเขาจะขอเป็นตัวเลือกก็คือขอไปเดทแต่การที่คุณไปเดทกับเราเนี่ยกับเขาเนี่ยก็คือ คุณเปิดโอกาสให้เขาอ่ะแสดง มูลค่าออกมา แล้วคุณจะเลือกเราหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่ง คุณจะจบด้วยเตียงนอนหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่ง แม้กระทั่งเดทอ่ะมันจบด้วยความสวยงามเนี่ยก็คือว่ามีเซ็กกันเนี่ย ก็ใช่ว่าเป็นคู่รักกันแล้วนะ ก็คือว่าขนาดเดทกัน3ครั้งไปนอนกันแล้วเนี่ย ทั้งสองคนก็เข้าใจตรงกันนะว่ายังไม่ใช่คู่รักนะ ก็ยังนัดกันไปนอนกัน นัดกันไปเที่ยวกัน จนแบบว่า จนตัวเองไม่รู้ว่าคนเนี้ยคู่รักหรือเปล่าแต่โอเคนะทั้งสองคนนะยอมไปเที่ยวด้วยกัน แต่คนไทยไม่ใช่นะก็คือเดทแต่ของคนไทยก็คือว่า ผมไม่เรียกว่าการเดทนะก็คือ มันเป็นโดนบังคับมากกว่าก็คือว่าการที่ผู้ชายคนหนึ่งอ่ะไปขอผู้หญิงผมเดินไปใน ผมมีเพื่อนร่วมงานใช่ไหม มีพนักงานร่วมงานสมมติเอาใกล้ๆตัวนะพนักงานร่วมงานสวยๆเงี้ยผมก็เล็งมานานแล้ว ผมก็เดินไปบอกเขาว่า เดี๋ยวอาทิตย์นี้ไปกินข้าวกับพี่ไหมอะไรเงี้ยมาคือขอไปเดทนะไปเดทกันไหมอะไรเงี้ย ไอ้ผู้หญิงมันก็จะบอกว่าหนูมีแฟนแล้ว <laughs> ถ้าผู้ชายคนนั้นคือผมอะสมมติว่าผมมันมองแบบพวกฝรั่งใช่ไหมผมก็จะงงๆนิดนึง อ่ะมีแฟนแล้วไงอะ ผมไม่ได้ไปเดทกับแฟนเขาถูกป่ะ <laughs> ผมไปเดทกับเขาแล้วผมก็ไปเดทกับเขาเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากกว่าการพูดคุยถูกป่ะ อันเนี้ยก็คือปัญหาของผู้หญิงไทย และของผู้ชายไทยด้วยนะแต่ผู้ชายคงไม่มีปัญหานะผู้ชายแม่งเหมาหมดเอาหมดนะคือสาวมาขอไปเที่ยวด้วยก็รับไปหมดนะแต่ปัญหาของผู้หญิงนะแล้ว ในโลก สังคมไทยเนี่ยก็จะสร้างอะไรที่แบบว่าครอบผู้หญิงไว้ก็คือ ชายเป็นใหญ่อะ ถ้ามึงมีแฟนแล้วนะมึงห้ามไปมีกิ๊กนะ ห้ามไปมีตัวเลือกนะ มึงต้องเลือกกูคนเดียวนะ แล้วก็หันมามองตัวเอง <laughs> ผมก็หันมามองผู้ชายคนนั้นว่า ทำไมมึงไปห้ามเขาไม่มีตัวเลือกแล้วมึงมีดีอะไร มึงแบบว่า คนพ่อคนแม่รวยอะไรเงี้ยหรือไม่ก็ เป็นเจ้าชายที่ไหนมาจนเขาจะต้องเลือกมึงเป็นคนสุดท้ายเหรอ แล้วเราก็มองเขาอย่างนี้นะก็ เออ มันก็แปลกๆเนาะก็คือแต่ฝรั่งอะ ฝรั่งถ้าผู้หญิงว่ามึงอย่าเสือก <laughs> กูจะเดทกับใครมึงอย่าเสือก ทั้งที่เป็นแฟนตัวเองนะก็คือ มันยังไม่เป็นสามียังไม่แต่งงานยังไม่มี plan มากกว่านั้นน่ะก็คือว่าไม่ได้ engage ไม่ได้หมั้นอะไรอย่างเงี้ย ก็คือกูเดทกับมึงอยู่เนี่ย กูนอนกับมึงเนี่ย อีกวันหนึ่งกูจะไปเดทกับอีกคนหนึ่งเนี่ย มึงอย่าเสือก <laughs> ผู้หญิงฝรั่งเป็นงี้นะก็คือมึงก็เป็นตัวเลือก แต่โอเคผู้ชายไทยถ้าได้ยินน่ะจะตกใจใช่ไหมเพราะเผลอแบบ น้ำตาไหลใช่ไหมแต่ผู้ชายฝรั่งอ่ะก็จะเฉยๆเพราะว่าเขาก็ทำแบบเดียวกับผู้หญิง เขาก็ไปขอเดทกับผู้หญิงคนหนึ่งที่คิดว่าผู้หญิงคนเนี้ย มีมูลค่าที่ดี ที่เขาถูกใจอะไรเงี้ยเขาก็เดทกับอีกคนหนึ่งเหมือนกันต่างคนต่างมี อำนาจต่อรองซึ่งกันและกันถ้าคุณไม่ดีผมก็ไปถ้าคุณไปเดทกับอีกคนนึงเนี่ย แล้วคุณไม่ว่างไปทำธุระหรือไปเดทกับผมหรือไปเที่ยวกับผมเนี่ย เขาก็พร้อมที่จะลาจากคุณเพราะเขาก็มีตัวเลือกเหมือนกัน เนี่ยเขาเรียกอำนาจต่อรองอำนาจแห่งการคัดสรรเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ แต่เมืองไทยมันประเด็นเมืองไทยที่ว่า ไม่อยากจะดูถูกนะผู้ชายไทยอ่ะ มันหา top top ยาก มันหา top top ยากแบบฝรั่งที่มีตัวเลือกเยอะๆพอมันไม่มีตัวเลือกเยอะๆเนี่ย มันไปลงทุนกับผู้หญิงคนใดคนหนึ่งเนี่ย มันไปเดทด้วยเนี่ยแล้วทุ่มเทไปเนี่ยเห็นว่าผู้หญิงชอบมันเนี่ย ตอนเนี้ยมันก็จะเริ่มคิดเยอะละมันก็จะเริ่ม จับเขาเป็นเจ้าเข้าเจ้าของแล้วก็สร้าง เขาเรียกอะไรสร้าง ความเชื่อในสังคมไทยว่าผู้หญิงอะถ้ามึงมีแฟนคนเนี้ย มึงห้ามไปมีแฟนเพิ่ม ถ้ามีคนคุย ห้ามมีเดท เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะมันจะสู้ไม่ได้เพราะมันห่วย มันก็เลยสร้าง คุณก็จะเห็นว่าไอ้ผู้ชายที่มันเป็นแบบว่าเฮ้ย เธอเป็นแฟนกับเรานะอะไรเงี้ย เสร็จแล้วมันจะบอกมันว่าเธอจะมีใครใหม่อะไรเงี้ยก็คือไอ้คนที่พูดอย่างเงี้ย แม่งร้อยทั้งร้อยอ่ะ แม่งไม่มีมัน เขาเรียกอะไรบอดจี้บอดจี้เขาเรียกอะไรวะ มันไม่มีอะไรมันต่อรองผู้หญิง มันก็จับมัดผู้หญิงแต่เนี้ยก็คือมันก็ข่มขู่มันอาจจะใช้แบบว่าความเชื่ออะไรสักอย่างหนึ่งก็คือว่าความเชื่อในสังคมว่า ผู้หญิงคนนี้มันเลวมันมีกิ๊กมันอะไรเงี้ยความจริงมันไม่ใช่หรอกมึงก็ไม่มีใคร ถ้ามึงทำบ้างเนี่ยถ้าผู้ชายทำบ้างเนี่ยผู้หญิงมันเห็นมันก็ทำบ้าง ก็ไม่โกรธกันไงคุณทุกท่านมันจะสวยงามนะต่างคนต่างมีตัวเลือกเจอหน้ากัน เป็นไงเธอมีใครใหม่หรือยังอะไรเงี้ยอ่ะไปวันนี้ไปเที่ยวกับเรานะอะไรเงี้ยก็ ไปด้วยกันทุกคนนะมีตัวเลือกหมดมันก็มีอำนาจในการต่อรองมีมูลค่ามากทั้งสองคนเนี่ยความสวยงามมันจะเกิด แต่มันมีคนจำพวกที่ว่า มันไปลงทุนกับใครเนี่ยผู้ชายไทยนะ มันก็จะจับผู้หญิงเป็นเจ้าของแม่งห้ามไปเที่ยวกับใคร แล้วเผื่อบางคนนะอย่าใครมาจีบนะมึงบอกไปแล้วมึงเป็นแฟนกูแล้วนะอะไรประมาณนี้นะมีนะ <laughs> ผมก็ขำๆเหมือนกันนะผมก็ ฉามึงมันหน้ามันโหนกที่ไหนมาวะมึงมันแบบเขาเรียกอะไรนะ มึงมันหายากมึงมัน rare item ขนาดไหนที่ว่ามึงไปบังคับผู้หญิงให้เอาแต่มึงคนเดียวอะไรเงี้ย ที่มันแปลกมากกว่านั้นมาผู้หญิงมันเชื่อด้วย <laughs> ผู้หญิงเชื่อด้วยว่าฉันเป็นแฟนคนเนี้ยห้ามเอาใครถ้าคุณเข้าใจง่ายๆนะ มีหนุ่มโสด เงินเดือนเนี้ย15,000พนักงานเนี่ย ผู้หญิงก็โสดเหมือนกัน 15,000พนักงานเหมือนกัน โอเคคบกันเพราะมันใกล้กันไง เอาก็เอาสะดวกใช่ไหม มีผู้ชายที่มูลค่าเยอะๆเนี่ยแม่งเป็นใครสักคนหนึ่งเนี่ย มันก็โสดเหมือนกันอ่ะ มันชอบผู้หญิงคนนี้เหมือนกันต่างคนต่างชอบ ต้องตัดไปก่อนนะว่า รวยจนเนี่ยถ้ามันชอบผู้หญิงมันชอบผู้หญิงเหมือนกันตอนเนี้ย พอเนี้ยมันเป็นแฟนกันก่อนถูกป่ะเพราะว่ามันไกลกัน ผู้ชายที่ใหม่ที่เข้ามาแล้วผู้หญิงจะทำยังไงอ่ะ ตัวเลือกดีๆที่เข้ามา แล้วก็เขาก็จริงใจพอๆกันกับผู้ชาย มูลค่าเท่าๆกับผู้หญิงกับผู้ชายที่มูลค่ามากกว่าผู้หญิง เข้ามาหาเนี่ยผู้หญิงก็โดนผู้ชายคนนี้จับเป็นเจ้าของก่อนใช่ไหม เอาแล้วผู้หญิงก็ซวยสิไม่ได้ตัวเลือกตัวนี้ไปทำไง แต่ผม เข้าใจนะผู้หญิงบางคนเข้าใจตัวนี้ก็คือว่าพยายามหลบเลี่ยง เพื่อ สานสัมพันธ์กับคนที่ดีคนนี้ให้ได้ก็คือเขาดีจริงๆอ่ะ ดีจริงๆนี่คือ ความพูดของผู้หญิงคำว่าดีจริงๆนี่คือคุณต้องเข้าใจว่า ผู้ชายคนนี้ดี ดีเนี่ยไม่ใช่แบบ เป็นคนดีธรรมะธรรมโมนะคือดีก็คือว่า แม่งหายากแม่งรวยมันหล่อ มันดังอะไรเงี้ยนะก็คือผู้ชายคนนี้ดีนะ ต้องจับให้ได้ผู้หญิงก็ หาทางคุยให้ได้ แต่ความจริงแล้วอ่ะ มันมาก่อนมาหลังเนี่ย ก็คือสถานะมันเท่ากันนะ คุณจะบอกว่าใครอ่ะเป็นกิ๊กใครไม่ได้นะ เพราะมันจะไม่แต่งงานถูกไหม คุณอาจจะคบผู้ชายคนนี้มูลค่าน้อยเนี่ยก็คือเท่ากับตัวผู้หญิงเนี่ย ก่อนเพราะว่าโอกาสมันมาก่อน อีกคนโอกาสมันมาหลังเพราะว่าอาจจะไม่ได้เจอกันเพราะอยู่คนละชนชั้นหรือว่าคนละสังคมถูกป่ะ แต่มาชอบรักผู้หญิงคนนี้เนี่ย มันไม่มีใครก่อนหลังนะ ถึงจะมาหลังก็จริงนะมาหลังวันมาหลังปีนะมันไม่เกี่ยวนะมันขึ้นอยู่กับผู้หญิงคนนี้เขาจะเปิดรับผู้ชายคนนี้หรือเปล่า แต่แน่นอนอ่ะถ้าเปิดรับผู้ชายคนนี้ ก็ต้องไม่มีความเชื่อผิดๆที่ว่า ฉันชอบคนนี้ก่อน เหมือนเข้าคิวกันนะ ตลกผู้หญิงเหมือนกันนะเหมือนเข้าคิวอ่ะ ผู้ชายคนที่ดีๆคนนี้เข้ามาเนี่ยฉันจะไม่เปิดรับมันเลยต่อให้มันดีแค่ไหน ฉันจะไม่คุยกับมันเพราะฉันมีแฟนแล้วอะไรเงี้ยคือแบบ ไม่แม้กระทั่งเขาเข้ามาคุยเนี่ย ก็จะไม่คุยด้วยบางคนนะ เราเคยโดนไงไหมเคยโดนนะ เราไปจีบผู้หญิงเงี้ยก็เขาไม่ให้เรียกจีบนะเขาเรียกเขาไปทักทายเนี่ยผู้หญิงเขารู้เข้ามาคือเขาสนใจตัวเองเงี้ย ก็ตัดบทเลยหนูมีแฟน เอาเชิญเลยเธอ แต่ผู้ชายอ่ะถ้าเขามีมูลค่าสูงเนี่ยเขาต้องเข้าใจตรงกับกันทุกคนก็คืออะไรว่า หนูมีแฟนแล้วแปลว่าโห แฟนเธอนี่ไม่ต้องสูงกว่าเรามากๆเลยนะ นั่นความรู้สึกตนตัวคืออะไรรู้ป่ะไปเจอมา ในคนล่าสุดเนี่ย หนูมีแฟนแล้วเรา แฟนเรามันแฟนเขาแม่งต้องแบบ ไม่ต้องรวยกว่ากูแน่ๆต้องดีกว่ากูต้องหล่อกว่ากูอะไรเงี้ย ซึ่งเราก็เข้าใจตรงนี้เพราะว่าเรามีมูลค่ามากกว่าเราเห็นว่าผู้หญิงเขาเลือกผู้ชายด้วยมูลค่าถูกป่ะ ซึ่งก็ไปเจอ <laughs> บังเอิญไปเจอก็ โอ้ ผมก็เลยเข้าใจว่าผู้หญิงคนนี้ ยังไม่มีความคิดนี้อยู่ในหัว จะไปลบล้างความคิดผู้หญิงคนนี้ ว่าการเลือกผู้ชายที่ถูกต้องอ่ะมันเลือกแบบไหน ก็การที่เราจะเข้าไปล้างสมองคนคนหนึ่งว่า ให้มาเลือกเรานะมันก็ดูประหลาดถูกป่ะแล้วก็ปล่อยไปแล้วกันถ้าเขาจะเลือกอย่างนี้ก็ไปอยู่ กันอย่างนั้นแล้วกัน จมไปกันแล้วกันประมาณไม่ใช่แช่งนะก็คือ ไปรักกันมากๆแล้วกันถ้าจะเชื่ออย่างนั้นนะ แต่สุดท้ายอยู่กันไม่รอดหรอกเพราะถ้ามูลค่ามันไม่เยอะจริงอะเอาผู้หญิงไว้ไม่อยู่หรอก มันก็มีเหมือนกันนะในพวก ใน Facebook เคยไปอ่านเจอ มีผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะ เขาก็รวยนะก็คือแบบเราเลยนะ เขาก็มีฐานะนะ เขาก็สนใจผู้ชายคนนี้เขาไปตามจีบอยู่ผู้หญิงนะ ไม่ใช่จะเรื่องตามจีบแต่ให้ความสนใจนะผู้ชายคนเนี้ยมันก็ไม่สนใจเขาสักทีเขาก็ไปส่อง Facebook เขาก็ พอกันเลย ไอเราก็นึกว่าเมียมันดี สุดท้ายพอไปส่อง Facebook เขาก็รู้ชีวิตของผู้ชาย อ้าวตายละห่วยพอกันเลย ไอ้ผู้ชายที่มันคือผู้หญิงมันหลงใหลผู้ชายนะมันดูดีไปหมด แต่ไปส่อง Facebook ก็ดูกิจวัตรประจำวันน่ะ โอ้ไม่ได้เรื่องเลยก็คือว่าโปรไฟล์ห่วย โปรไฟล์ห่วยหมายความว่าไม่ใช่โปรไฟล์ที่แบบเป็นรูปนะโปรไฟล์ห่วยก็คือว่าความสนใจ ทัศนคติ ห่วยแตกไปหมด ก็ไปส่องแฟนมัน <laughs> ที่ว่าแฟนมันคงจะเจ๋งกว่าเราอะไรผู้หญิงนะมันก็ไปส่องนะเข้ามาเล่าใน Facebook เนี่ย ไปส่อง โอ้ ก็พอกันเลยคือมันคู่ มันผีเน่าลงผูเหมือนกันน่ะเขาก็ปล่อยไปเถอะแบบเนี้ยคือปัญหาของการเดทในไทยเนี่ยมันไม่เกิดขึ้นเหมือนในหนังฝรั่งที่เราดูใช่ไหมเราดูจะเห็นว่า เอ๊ะอะไรอะไรก็ไปเดทกันใช่ไหม แต่เมืองไทยอ่ะ การเดทของคนไทยแทบไม่มีเลยนะ การเดทของคนไทยคือว่าสนใจกันรู้จักกันชอบกัน ก็คือเป็นคู่รักกันเลยปิ๊งปังป๊บจบ แต่ของฝรั่งก็คือว่า แค่มองหน้ากันก็ยังไม่รู้จักกัน ก็ไปเดทไปคุยกันเพราะเผื่อบางคนในชีวิตผู้หญิงบางคนของฝรั่งเนี่ย ทั้งชีวิตเดทคนเป็นพันคนก็มีนะ แต่แน่นอนอ่ะการเดทอ่ะมันได้อะไรกลับขึ้นมารู้ป่ะ เซ็ก ก็คือมันก็มีเซ็กกันบ่อยๆไปเกินไปอย่างที่เราเห็นกันนะว่า free sex อะไรเงี้ยแต่ความจริงไม่ได้ free sex นะก็คือวันเดทมันก็คุยกันมันก็จบนะ แต่ของคนไทยเนี่ย เราไม่เห็นว่า วันนี้อาทิตย์นี้ เธอมีเดทไหมไอ้เพื่อนผู้หญิงถามกัน เราดูหนังฝรั่งเราก็ตกใจนะ นี่มึงเดทกันเป็นอาทิตย์ละคนเลยเหรอเนี่ย เคยดูหนังใช่ไหมว่ามันก็มีผู้ชาย กวนผู้หญิงอ่ะ นัดกันไปเที่ยวอะไรเงี้ย มันชื่ออะไรเจนนิเฟอร์อะไรเงี้ย เย็นนี้ว่างเปล่า ไปบาร์ไปผับกันอะไรเงี้ย อีนางนี่ก็จะบอกว่าโอ้ไม่ได้เราวันนี้ฉันมีเดทอีกที่เดิมมันก็มีเดทอีกก็คือเราที่ดูหนังฝรั่งอ่ะโอ้มันเดทกันบ่อยขนาดนี้เลยเหรอก็คือว่ามันเปิดโอกาสให้ทุกคนที่เข้ามาคุยเข้ามาทักทาย ก็คือมันเป็นสังคมที่ใหญ่นะก็คือว่าอย่างน้อยๆก็รู้จักคนคนหนึ่ง ไม่ต้องมานั่งจ้องหน้ากันแบบว่า เกรงกันอยู่นั่นแหละ เกรงกันจนอึดอัดอ่ะเขาเรียกอึดอัดนะคุณเคยเห็นไหมคนไทยอ่ะ แป้งชอบผู้หญิงผู้ชายไม่ชอบผู้หญิงนะ ในที่ทำงานนะ ไม่ก็เล็งอยู่อย่างนั้นอ่ะ มันก็เล็งอยู่อย่างนั้นอ่ะไม่ชวนนาที ปัญหาของผู้ชายไทยเนี่ยคือ ที่ไม่ค่อย ที่มีปัญหาก็คือว่า ไม่สามารถชวนผู้หญิงออกไปเดทได้ โอกาสที่ผู้หญิงจะออกไปเดทเนี่ยแทบเป็นศูนย์ถ้าเขาไม่ชอบตัวเองก่อน ตรงกันข้ามกับสังคมฝรั่งก็คือว่าการที่ผู้ชายคนหนึ่งอ่ะไปขอเดทกับผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะ โอกาสที่ผู้หญิงคนหนึ่งจะปฏิเสธ ไม่ไปด้วยเนี่ยน้อยมาก ตอนนี้มันก็เลยเกิดผู้ชายไทยอ่ะ เอาแต่จะจดจดจ้องจ้องชอบก็จีบเลย love bomb รัวๆผู้หญิงก็กลัว ถ้าชอบก็ชอบไม่ชอบก็กลัวถูกป่ะ กลับกลายเป็นว่า มันจะมีสองเวก็คือว่า เกลียดเลยกับชอบเลยมันไม่มีการศึกษาดูใจกันเลยว่า คนคนนี้เป็นยังไงมันทำให้ผู้ชายไทยมีปัญหาเรื่อง nice guy เยอะก็คือว่าถ้าชอบก็ชอบเลยไม่ชอบก็ลุยเขาต่อ <laughs> ก็คือว่า อ่ะ พอเข้าไปคุยแล้วไม่ชอบ ตอนเนี้ย แล้วผู้หญิงก็คือว่าจะไม่คุยด้วยเพราะว่าไม่มีค่านิยมแบบว่า ไปเดินกินไอติมกันหน่อยก็ไม่มีถูกป่ะ ไปเดินเดินกินไอติมกันเนี่ยแปลว่าชอบเขาแล้วอะไรเงี้ยเหมือนเอาเราเด็กวัยรุ่นมัธยมอ่ะไปเดินกับใครก็เป็นแฟนกันอะไรก็ไปโดนเพื่อนลองเงี้ยแต่ฝรั่งไม่ใช่การที่ ไปกินไอติมไปกินกาแฟกันเนี่ยก็คือไปคุยกันจริงๆนะก็คือไปคุยเป็นแบบว่าสานสัมพันธ์นะเข้า step แรกนะ แต่ของคนไทยเนี่ยคือถ้ากูไม่ชอบมึงเนี่ย มึงมาชวนกูกินกาแฟเนี่ย มันเขาก็ไม่ไปผู้หญิงแต่ฝรั่งไม่เกี่ยวฝรั่งเนี่ยแบบว่า ชวนไปกินกาแฟเนี่ยถ้าไม่ติดอะไรมากมายเนี่ยก็คือไม่ ติดงานติดอะไรมากมายเนี่ยคนมันไม่ติดงานอยู่แล้วจนตอนเที่ยงเนี่ยคนมันไม่ติดงานอยู่แล้วมันตอนเที่ยงมันว่างอยู่แล้วถ้าการที่คุณตอนเที่ยงแล้วคุณก็ชวนคุณไปกินกาแฟด้วยเนี่ย แล้วคุณไม่ไปเนี่ยก็หมายความปฏิเสธเขาถูกป่ะแต่ฝรั่งไม่ใช่ฝรั่งคือจะไปพร้อมไปหมด แต่ของคนไทยเนี่ยก็คือว่า กูไม่ชอบมึงกูคือไม่ไป แต่ฝรั่งคือ ไม่ชอบไม่เป็นไรเขาไป ก็คือจะได้ศึกษากันคนนะมันเราไม่รู้ว่าคนคนหนึ่งอ่ะ มันมีดีแค่ไหนนี่ยังไม่นับรวมนะก็คือว่าถ้ามันมีคู่เดทอยู่แล้วมีแฟนอยู่แล้วนะผู้หญิงก็เผลอผู้หญิงไทยมันจะบอกว่า ฉันมีแฟนแล้ว แน่นอนอ่ะหนักกว่านั้นคือว่าอันนี้เข้าใจบางคนนะคู่รักในเมืองไทยชอบมีแฟนที่ทำงาน เกิดปัญหาอะไรรู้ป่ะ มีคนดีๆเข้ามาเนี่ยเขาชวนคุณไปกินกาแฟเนี่ย เขาจะชวนคุณที่ไหนก็ชวนคุณที่ทำงานถูกไหม คุณจะไปเขาได้ไหม ในเมื่อคุณสนใจเขาเนี่ย ต่อให้คุณชอบเขาด้วยนะผู้ชายที่เข้ามาใหม่เนี่ยคุณก็ไปไม่ได้เพราะแฟนคุณแม่งนั่งจ้องอยู่ อาจไม่ใช่คนแผนกอาจจะเป็น คนละแผนกอาจจะไกลกันเพราะว่าอาจจะคนละตึกด้วยซ้ำแต่คุณก็ไม่กล้าไป ถูกป่ะเพราะคุณไม่มีแฟนที่ทำงานคุณเอาง่าย ประเด็นก็คือว่า คนไทยเนี่ยมีคู่เนี่ยส่วนใหญ่จะทำเป็นอย่างนี้กันทุกคนก็คือว่ามีคู่ที่ทำงาน ก็คือมันก็ ทำให้ตัวเองอะ ลำบากเรียกอะไรอะ โดนผูกมัดตอนนี้มันก็เหมือน แต่มันก็ชอบนะบางคนนะก็คือว่ามีแฟนที่ทำงานก็ดีเหมือนกัน จะได้สอดส่องมันถูก จะได้ดูมันให้ได้ว่ามันเป็นคนยังไงอะไรเงี้ย ไอ้ช่วงแรกๆก็ดูดีนะหลังๆมาคุณจะรู้มันอึดอัด ถ้าอึดอัดมากไปขึ้นมากขึ้นไปอีกในเมื่อวันที่คุณเลิกกับมัน แล้วตอนนี้ไม่โคตรอึดอัดเลยนะ จนอะไรรู้ป่ะคุณไม่กล้าเลิกกับมันเพราะคุณอึดอัด พอเลิกกับมันอะชีวิตอะขอโทษที่พูดมันนะผู้ชายมันเป็นอย่างนี้จริงๆพอเลิกกันเนี่ย ตอนนี้ปัญหาเกิดละ คุณจะไปคบใครใหม่ได้อะ ประเด็นคือว่า คู่รักเนี่ยไม่ต้องอยู่ด้วยกันมากก็คือ ไกลๆกันหน่อยก็ได้สร้างสัมพันธ์กัน ทำงานก็ทำงานไปคุยก็คุยโทรศัพท์แต่แม่นี้คุยโทรศัพท์ได้ไกลๆคุยได้หมด ไม่จำเป็นต้องคว้าผู้ชายในที่ทำงานเราเป็นแฟนหรอกอีกอย่างหนึ่งนะ การคว้าผู้ชายมาเป็นแฟนในที่ทำงานเนี่ยกฎข้อห้ามก็คือว่า ธรรมชาติของผู้หญิงเนี่ยก็คือ hypergamy เนี่ยมันต้องเอาผู้ชายที่มีคุณค่ามากกว่า สูงกว่าระดับที่ตัวเองอ่ะ จะหาได้หรือเขาวิ่งมาหาด้วยซ้ำนะบางทีนะ อย่าให้พลาดตรงเนี้ย การที่คบผู้ชายที่เท่ากันหรือที่ทำงานที่เดียวกันเนี่ยต่อให้เป็นผู้จัดการ หรือมีระดับตำแหน่งการงานสูงกว่านิดเดียวเนี่ย เราเรียกว่าเท่ากัน เพราะผู้หญิงเนี่ยต้องสูงกว่า ถ้าเท่ากับผู้หญิงเนี่ยแปลว่าต่ำกว่านะถ้าสูงกว่านิดนึงแปลว่าเท่ากันต้องสูงกว่าแบบระดับแบบว่า คนละชนชั้นน่ะเขาเรียกสูงกว่า ถ้าชนชั้นเดียวกันถ้ามนุษย์เงินเดือนเหมือนกันตรงนี้ดีกว่าเท่ากันหมดจะเงินเดือนเป็นแสนเป็นหมื่นเท่ากันหมด